ครับนมัสการเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ทั่วประเทศและท่านเจ้าอาวาส กระผมนายสาโรจน์ กาลศิริศิลป์ อดีตผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ปัจจุบันเป็นผู้จัดการโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นโรงพิมพ์ของคณะสงฆ์ไทย ตั้งมาแล้ว แปดสิบ ปี เป็นกิจการของคณะสงฆ์ก่อตั้งโดยคณะสงฆ์เงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยเข้าสำนักบัตรกลาง เป็นเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ภารกิจหลักของโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั้น นอกจากมีการ จำหน่ายศาสนภัณฑ์ แบบอย่างกิจการของคณะสงฆ์ทั่วๆไป เช่นสมุดเยี่ยมวัด สมุดเยี่ยมวัด บัญชีเงินสด เกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่ายของคณะสงฆ์เป็นโรงพิมพ์ที่จำหน่ายสิ่งของที่ใช้ประจำวัด ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนประวัติพระภิกษุ อันนี้ทะเบียนสัทธิวิหาริก ใบอนุโมทนาบัตร ซึ่งตอนนี้มหาเถรสมาคมท่านมีมติให้ใช้อนุโมทนาบัตรแบบใหม่ ซึ่งคณะสงฆ์วัดทั่วประเทศ ก็ได้ใช้เป็นแบบอย่างเป็นตัวทั่วกัน นอกจากนี้นอกจากใบอนุโมทนาบัตรแล้วเนี่ยเพื่อไปลดภาษีแล้วเนี่ยก็ยังจำหน่ายหนังสือสุทธิ ใบสตพสำหรับพระภิกษุ สามเณรเดินทางไปต่างประเทศเป็นต้น อันนี้ส่วนของหนังสือที่จำหน่าย ในส่วนหนึ่งนี้ นอกจากหนังสือที่ใช้ประจำวัดแล้วยังมีหนังสือที่เรา พิมพ์ไว้เหลือเป็นจำนวนมาก เช่นหนังสือ เสมาสีมา เป็นหนังสือที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้เกี่ยวกับเรื่องทำสังฆกรรมในพระอุโบสถ การวางลูกนิมิตต่างๆ อันนี้เป็นหนังสือที่ทรงคุณค่า ตอนนี้ โรงพิมพ์ได้มาจัดบูธออกงานของการตรวจบาลีสนามหลวงประจำปี สองพันหกสิบสาม ณ วัดสามพระยา ตอนนี้มาดูที่วัดสามพระยาอยู่ ในส่วนของหนังสือต่างๆนั้น นอกจากนี้ก็มีหนังสือ ของท่านแปลกสนธิรักษ์ เปรียญธรรมเก้าประโยคของวัดมหาธาตุเรื่องพระเจ้าสิบชาติ หนังสือพิธีกรรมประเพณีของท่าน แปลกสนธิรักษ์ เช่นกัน นอกจากนั้นก็ยังมีศิลปกรรม หนังสือเก่าของท่านอาจารย์ล้อมเพ็งแก้วและคณะ ซึ่งเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีบ้านเดียวกับผมนี่เอง ท่านทำหนังสือไว้หลายเล่มเรื่อง ศึกษามหาเวสสันดรชาดก ศิลปกรรมชาดก ท่านโดยอาจารย์ล้อมเพ็งแก้วและคณะ นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสือที่ทำเดอทำโดยเปลี่ยนเก้าของสำนักพระพุทธ เป็นการสวดมนต์ฉบับโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เล่มนี้เนี่ยทางคณะสงฆ์ได้ ไปจัดพิมพ์ในงานพระราชทานเพลิงศพหลายวาระด้วยกัน เป็นหนังสือที่จำหน่ายดี นอกจากนั้นยังมีคู่มือศาสนพิธี หลายๆเล่มด้วยกัน เป็นหนังสือเก่าที่เราเอามาจำหน่ายใหม่ นั้นในส่วนของหนังสือแล้วโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังรับพิมพ์หนังสือต่างๆเยอะ เป็นหนังสือกิจการของคณะสงฆ์เช่นแถลงการคณะสงฆ์เราพิมพ์เดือนละสี่หมื่นเล่ม ปฏิทินศาสนาที่เราพิมพ์ประจำอยู่ เกี่ยวกับเรื่องจดหมายซองต่างๆเราพิมพ์ประจำอยู่ นอกจากนั้นก็จะมีคณะสงฆ์ท่านมาให้พิมพ์หนังสือเยอะ หนังสือพระทานเพลิงศพ ปฏิทินศาสนาประจำวัด เราพิมพ์ประจำ โรงพิมพ์ของเราได้ตั้งอยู่ที่บ้านบาท ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดสะเกตตรงบ้านบาท ฉะนั้นท่านท่านสาธุชนท่านใดหรือว่า คณะสงฆ์อยากจะให้ อุดหนุนกิจการคณะสงฆ์เพื่อเงินรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเข้าคณะสงฆ์เนี่ยก็ติดต่อไปที่โรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โรงพิมพ์ของคณะสงฆ์เพื่อบวรพุทธศาสนาที่ถนนวัดบ้านบาท นอกจากหนังสือหรือจำหน่าย กิจการคณะสงฆ์แล้วก็ยังมีพวกซองที่ว่าคณะสงฆ์ใช้ประจำ เช่นพระอุปัชฌาย์ที่จะอบรมต่างๆเนี่ยต้องใช้ใบฉายาบัตร เราจะมีบท คู่มือพระอุปัชฌาย์ฉายาบัตร เรามีจำหน่ายโดยทั่วถึงกัน ฉะนั้นโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยตั้งมาแล้ว แปดสิบ ปี ดำเนินงานโดยคณะสงฆ์ มีสมเด็จ สมเด็จต่างๆเป็นกรรมการของโรงพิมพ์อยู่ แล้วก็มีเจ้าที่บริหารระดับสูงของสำนักพุทธเป็นบอร์ดบริหารอยู่ท่านท่านใดที่สนใจกิจการของโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ติดต่อไปที่ผมนายสาโรจน์ กาลศิริศิลป์อดีตผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมปัจจุบันเป็นเป็นผู้จัดการโรงพิมพ์สำนักงานพุทธแห่งชาติเบอร์โทรโดยตรงก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง แปด สอง สี่ เก้า ได้ทุกวันตลอดเวลาฉะนั้นกิจการคณะสงฆ์จะเจริญรุ่งเรืองได้นั้น พระคุณเจ้า หรือคณะสงฆ์ทั่วประเทศเราต้องช่วยกันสนับสนุนเพราะโรงพิมพ์อันนี้เป็นโรงพิมพ์ของคณะสงฆ์ไทยเพื่อบวรพระพุทธศาสนาฉะนั้นสนใจที่จะช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาก็ ติดต่อไปที่โรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาได้ตลอดเวลาครับผม